หมายนี้นะครับ หมายนี้แม่น้ำโขงกันเลยนี่หมายนี้แม่น้ำโขงกันมาดู
สวยไหมมาวิน
นี่ครับ แม่น้ำโขง เราจะไป ออกหมายกันฮะวันนี้โอ้ข้างล่างก็เรือกันเยอะแยะกันเลยนะ แต่เราไม่เอานะเราไม่มีเรือเรามีรถเราไปข้างหน้ากันไปข้างหน้าไป เราก็สมบุกสมบันกันน่าดูฮะไป
โลกมันก็เป็นอย่างนั้น
และแล้วหมายเราก็ถึงแล้วนะ
ไม่ได้
<coughs> คง
มา
อย่างชันเลยอะลงไปข้างล่างนี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะ
นี้
ฝั่งกันนู้นเห็นว่าฝั่งกันนู้นอะฝั่งกันนู้
ลงได้อยู่เหรอหรือย้ายลงก่อน
น นู่น ก็จะเป็นประเทศลาวนะสปป.ลาว
นึกว่าจะรอด
โอ้แรง
ไม่รอดรอดมันบ่ล้ม
ไกลด้วย ดู เอา ปีนกันเข้าไป เราก็ต้องมีเทคนิคในการปีนป่ะไม่ต้องมีหรอก มาวินระวังหน่อยลูก ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ทำเชือกลงมาด้วยกัน ดูเชือกที่มันไม่ใช้มันก็แหกเหรอ
เราก็ดู ชาวนครพนมนะในการหาปลานะก็ เขาจะใช้อุปกรณ์ไปไม้ไผ่อยู่4อันแล้วก็ตัวใหญ่อีกอันหนึ่งเห็นป่ะครับ เล็กๆเล็กๆ4อันตัวใหญ่อันหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูเขาจะมีเหมือนแหครับแต่ว่าทางนี้เขาเรียกว่าสะดุ้งอะไรสักอย่างนะ แห เนี่ยเขาจะ เอาแหเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เนี่ยเหยียบตรงนั้นนะไม่รู้ว่าขี้อะไรขี้ ยายไปกบมันซ้ำ
เหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแล้วก็เขาก็ผูกปลายไม้ไผ่ ไว้ ด้ามหนึ่ง ทีละมุมสี่มุมนะ น่าจะใช่ แล้วเขาข้อเห็นป่ะมีเหมือนกระบาดอยู่อันหนึ่งเขาก็ไปสอดใส่ไปเลย นั่นนะเนี่ย
ทั่วประเทศเหรอ
ฮะ
ทั่วประเทศเหรอ
ทั่วประเทศ อันนี้คือยายคอนนะอันนี้ยายคอน แห่งลุ่มแม่น้ำแม่โขง
ลูกแม่น้ำโขง
ลุ่มแม่น้ำโขงนะนี่ยายคอน ตัวฉกาจในการหาปลา
ผดังเลยนินผดังนะ
นะ บรรยากาศในการหาปลานะเนี่ย ดูว่าเขาก็แหย่เข้าไปตรงไอ้นี่ ตรงสี่เหลี่ยมเห็นปะปึ๊บโอ้โหอย่างเงี้ยเป็นรูปเป็นร่างนะเห็นปะ เดี๋ยวผมถอยตรงหลังมาก่อน เนี่ยเป็นไหมเหมือนสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นปะ นี่ปึ๊บ อันนี้ได้ละ ได้ละคันยอหนึ่ง อันนี้เขา ตก แถวนี้เขาเรียกว่าตกสะดุ้ง แต่ต่อบ้านผมนะก็เหมือนยกยออ่ะนะ เนี่ย ก็ จะเป็น เดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน นี่เขาเตรียมอุปกรณ์ไว้ เห็นไหม ก็แล้วเขาเอาแค่นี้เองเนี่ยแล้วเขาก็ดักแล้วเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มีเขาจะมีสวิงเหมือนสวิงอ่ะเห็นปะถ้าได้ปลามาแล้วก็อันนี้คล้อง เหมือน
สวิงใส่ปลา
กัก ปลาไว้ ปักไม้ไว้ก่อน ปักไม้ไว้ ทำไม
โยนมา
ได้ถ้าได้ปลาก็ โอเค ปลาส่วนมากเนี่ยเขาอาจ จะไปเผา ไป ย่างไม่ใช่ไปย่างแล้วก็ไปทำลาบเนี่ย ส่วนมากมีปลาอะไรแม่
ปลาตะเพียนปลาหมักมัง ปลาปากหนวด
มีหลาย สายพันธุ์
ปลาสกาง ปลาเปลี่ยน
ค่อยดูไปเพราะว่าครั้งแรกนี่เนี่ยเราก็เตรียมตัวแล้วก็ลองดูนะว่าจะได้หรือเปล่า ได้ไหม ครั้งแรกน่าจะยังนะ โอ้ได้เลยนะเห็นปะได้ละปลาแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับปลาตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่บาง
กระดูกมันอ่อน
ฮะ
ก้างมันอ่อน
ก้างมันอ่อนอ๋อ กี่ตัวแม่
สาม
3 ตัวครั้งแรกได้3 ตัวนะก็ดูกันไป ฝนฟ้าก็ จะตกแล้วเนี่ย แม่บอกว่าถ้าฝนฟ้าตกเนี่ยก็ควรที่จะต้องปิดโทรศัพท์ ดูฮะ ได้ไหม พอไหมอุ้ยได้ด้วยได้ด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะครับ ครับ ได้ด้วยตัว พอประมาณนะ น่ะใส่เข้าไปในข้อง นะครับ
ขาดเอาตัวที่มันขาดตัวที่เราเอาลงก็ขาด ห้าที่เลย
มันขาดเพราะโดนไม้เหรอแม่
โดนทีมันอะเงี้ยงมันอะ
อ๋อ
เราดึงน่ะมันสอดกับตามันน่ะ
อันนี้เขาผมลืมบอกไปนี่ แม่เขาจะมีตัวล่อนะ ในกระสอบปุ๋ยนั่นน่ะเห็นป่ะครับในกระสอบปุ๋ยตรงนั้นน่ะเขาก็จะมีขี้งัว ขี้ไก่ไอ้ขี้งัวนะที่บ้านเอาขี้งัวที่บ้านมาล่อ ใส่กระสอบไว้เพื่อที่จะให้ปลามาตอมไง ตรงนั้น ตัวยกแล้วยกแล้วยกแล้ว ได้ไหม ได้อยู่ฝั่งนู้นติดเลยโอ้ได้ไหมตัวพอประมาณนั้นเนี่ยตัวใหญ่อยู่ โอ้ได้ครับ ดูครับ เปลี่ยนมุมไปนั่งตรงนั้นนี่หว่า
ไม่มีถุงมือมันเอายาก
เนี่ยแม่ลงวะอันนี้แม่เขาเรียกว่าให้ลงไปช่วยอีกอันหนึ่งนะเพราะว่าหมายเนี้ยหมายนี้เป็นหมายของผม หมายนี้เป็นหมายของผมนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปเปลี่ยนกับแม่ หมายตัวนี้เดี๋ยวแม่เขาจะทำเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เขาก็แข่งกันสองคน ลูกเขยกับแม่ยายไอ้ใช่ปะ
ใช่ใช่
<laughs> ดูว่าได้ป่ะ ขิงกันอยู่ว่าใครจะได้เยอะกว่ากันวันนี้ อันนี้ก็คือยายคอนนะ ลุ่มแม่น้ำโขง พานจับปลาได้ป่ะเขาเรียกพานจับปลาได้ป่ะนักล่าปลามืออาชีพ เมื่อเช้าก็ไปมาแล้วรอบหนึ่งไปมาแล้วรอบหนึ่งก็ได้มา3 โลนะอันนี้ไม่ขิงเลยแต่เขาไปคนเดียวได้มา3 โล เนี่ย
มันปลายังไม่ขึ้นถ้าปลาขึ้นได้เหมือน10 โล20 โลโน่น
โอ้เป็นไงครับนี่คือการขิงของแท้เลยขิงของแท้ ครับ
ดูสิเด็กปิดเถอะ
แม่บอกให้ปิดโทรศัพท์แล้วนะฝนฟ้า มาละเดี๋ยวรอรอบนี้ก่อนรอรอบนี้ก่อน ก็ถ้ารอบนี้เรียบร้อยก็ โอเค ก็ให้ดูแบบวิถีไปนะนู่นฝั่งนู้นก็ดูครับมีเกาะกลางเกาะกลางเนี่ยคนไทยเขาก็ไป ปลูกต้นไอ้ผักนะปลูกผัก ไปปลูกผักกัน
พริกปลูกอะไรมะเขือ
มะกงมะเขือนะ เนี่ย ดูครับ ฝั่งนู้น เขาดูดทรายนะประเทศลาวเขาดูดทราย ดูครับ
จะเป็นประเทศอันนั้นแล้วบอกเขาเนี่ย
ประเทศอะไรแม่
มันจะเป็นประเทศ เวียดนามแล้ว จะเป็นเมืองขึ้นเขาแล้วเขาใช้เงินหยวนกันแล้ว ประเทศไง
ไม่ <laughs> ไม่ใช่หรอก เขาบอกว่าแม่บอกว่าแม่รู้ถึงขนาดนั้นเลยนะฝั่งนู้นเขาใช้เงินหยวนกันแล้วนะเงินหยวนเงินไทยนะเงินลาวว่า
เงินเงินเวียดนามเงินอะไรน่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ เป็นเงินหยวนประเทศจีนเนี่ย
เออ นั่นแหละ เขาใช้เงินหยวนแล้ว
เป็นไงครับ ความรู้ยังพอมีอยู่ยายคอน ได้ไหม ไม่ได้นะก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูเฉยๆว่านี่คือตกสะดุ้ง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม โอ้ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยสองตัวเห็นไหมครับ สองตัว ปุ๊บปั๊บ
ปลาปากมันไม่ยังไม่ใหญ่เลยเดือน พฤษภาโน่นมันจะใหญ่
อ๋อพฤษภาแม่
พฤษภา3 เซนลงเลย
อ๋อนี่ตาข่ายตาข่าย
ขาย2 เซนน่ะ
ตาข่าย2 เซนนะอ๋อผมก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าต้องมี
ถ้า3 เซนมันก็ใหญ่กว่านี้
ทรงมีเซนกันด้วยอ๋อตาข่ายไง
มาขายดักปลา
ใช่ โอเคก็ ตาข่ายนี่2 เซน ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวดูรอบๆอีกสักนิดนึงเลยรอบนี้ได้เยอะเลยดูครับไม่ได้ขิงนะเนี่ยรอบนี้ได้เยอะเลย ว่าจะไปแล้วแต่ดูดิดูรอบนี้ดิโอ้ห้าหกตัวนะเนี่ยดูฮะโอ้โห อันนี้ของไอรินนะได้แค่นี้เอง หมาน
เทลงเทลงสารเท
นี่ของแม่แม่นี่เต็มเลย
บ่ต้องเทลง
ขนาด ผลงานของยายคอน ลุ่มแม่น้ำโขงนี่ฮะยายคอนลุ่มแม่น้ำโขงนะเนี่ยดูครับ